สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้พามาเปิดคลิป หน้าถนน มดแดง พาไปร้านค้า กินข้าว เมื่อเช้าไม่ได้ทำกับข้าวไว้ ต้องไปกินที่ร้านอาหารตามสั่ง วันนี้ไม่ค่อยมีแดดแต่อ้าวอ้าวมากเลย อ้าวมากค่ะ อันฝนจะตกนะ กลัวจะอันฝนตกเนาะ เนี่ย ดูตะไคร้ เหี่ยวหมดเลย ได้รดน้ำ ตะไคร้เหี่ยวหมดเลย ลมเย็น เงาะ จะสุกหรือยังเงาะ ยังเลยลูกดกน่าดูเลย ลูกดกมาก วัดโปร่งเกต ปลูกบ้านใหม่ เอ้า แม่ค้าไปเที่ยวไหนวะเนี่ย สวยสวยสวย แม่ค้าไปไหนไม่รู้ฝั่งโน้น
แม่ค้าร้านนี้ก็จะหนีเลย
ก็ไปไหนนะ
ไปแล้วหมา
ไปซื้อของปะ
หมาหรือคนเสียงคุกคักไอ้ มันจริงๆไหมหมาบ้านนี้มันจังไรไหม มันจะการหนักก็จะยิงกระบาลแม่งแฮะ
อืมใจร้ายปะ
โอ้มันเปิดประตูเข้าบ้านตีหนึ่งตีสองมันก็เปิดมันเกินเกินหมาไปไหม
กินอะไรดีวะ
กินนะไม่ค้าจะหนีไปตัดเห็ดแล้วนะ เอกโทรมาตอนก่อนเที่ยงแม่เห็ดเยอะช่วยตัดเห็ดหน่อย
ใคร
เอกแล้วบอกว่าทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่เมื่อวาน จะได้สั่งของน้อยหน่อย
เยอะเหรอ ไม่รับจ้างไม่ไม่รับคนตัดเหรอ
โอ้ยโรงเดียวไม่รับจ้างหรอก
นึกว่ารับจ้างคนตัดเดี๋ยวจะบอกให้
มันให้แม่มัน มันให้แม่ไปช่วยตัดฟรี
จะได้บอกจะได้คนรอตัดเยอะแยะ
มันไม่มีจะตัดหรอก
กินอะไรดีวะ โอ้
มันไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นดังนั้นมันก็จ้าง แล้วสิเขาจ้างกับนี้มันไม่จ้าง จะได้เงินมาแม่มันใช้ฟรีเนาะ แม่มันใช้ฟรี
กินอะไรดีกินอะไรดี
โอ้ย เอากินอะไรก็รีบกิน
ทำทำให้เขาเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอาเหรอ เอากินลาบหมูดีกว่าว่ะ มันจะอร่อยว่ะ นี่ก็จะไปตัดเห็ดนะเนี่ย ตัดเห็ดยายวัน ของตัวเองหมดแล้ว
ของพ่อของเอ็มที่หอ
ฮะ
มันมันคงช่วยกันแหละแต่ว่ามันจะให้เราไปช่วยอีกไงมันก็หลายคนมันก็มันไม่ได้ออกพร้อมกันไงเอาฟันเลย
เออ เฮ้ย
ก็เกิดได้ไปแล้วก็
แล้วก็
เย็นแล้วเขาจะได้กลับมา
แจ็คโม่ปูนดิ โม่ไอ้โม่ปูน
จะได้กลับ
ยังไม่ได้เลยได้ตอนน่าจะได้ตอนเย็นแหละ
เย็น มืดแต่ไม่เย็นหรอกถ้าเกิดมีเยอะอะ
รถโม่ปูนอยู่เลย ได้กลับบ้าน
ฮะ
หมดแล้ว โอเคตอนเย็นแหละเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามันโม่ปูน
ใส่ถุงก็ได้เด้อ
ครับ
จะไปร้านยายลี ตัดเห็ด ข้าวห้าบาท
มันก็จะไปหากินข้าวเหนียวข้างหน้า
นะ
มันก็จะไปหากินข้าวเหนียวข้างหน้า
ไหน
อันนี้ดีไงก็จะมีข้าวเหนียว
ต้ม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  กินข้าวเหนียวไม่ได้แบบปวดฟัน แล้วไป ก็เลงก็เลงก็เลงกลืนเดี๋ยวก็ติดคอตายห่า ปวดฟันไปเคี้ยวตรงไหนก็ยากว่ะ
จับถอนจะเอาไปไว้ใคร
หลานน้อยไปโรงเรียนทั้งหมดเลยไอ้เนยไป ไอ้เนไปนนไปไอ้ตัวน้อยที่อยู่ด้วยก็ไป เขาเริ่มคุยได้แล้วไง ถ้าถ้ามัวแต่เก็บไว้เนี่ยมันจะไม่เก่งไง ให้มันไปเก่งอยู่โรงเรียน กลับมายายเนตเอ้ยไปเอารองเท้าใครมาไม่รู้เก่าๆซะ เอารองเท้าใหม่ไปไว้ให้เขาเอารองเท้าเก่าเขามาขาดขาดเนี่ยนะ พากันนั่งหัวเราะเมื่อวันศุกร์อะ รองเท้าตัวเองใหม่เอี่ยมเลยนะ เอารองเท้าขาดส้นมาอีกต่างหากโอ้โหกันจะตาย เดี๋ยวรอดูวันนี้จะเอาอะไรเขามาอีก รอดูกัน
เอารถมาแล้วเนี่ย
มาแล้วไปชำมา คนจะมาแล้ว
เดี๋ยวไว้ขับมาแอบมาขายตัวเองอีกที บ่ายโมงครึ่งก็จะไปละ ตัดเห็ดสัก